ตอนที่สามร้อยหกสิบเก้าเหตุใด หลินรวนสั่งให้คนเหล่านั้นไปคุ้มครองความปลอดภัยของสองพ่อลูก จากการสังเกตของนางในราตรีนั้นเย่ชือเป็นคนฉลาดและมีไหวพริบ หากเย่ชือคิดจะแก้แค้นนางอย่างแท้จริงโอกาสที่เขาจะมาจัดการกับนางมีอยู่มากเลยทีเดียว เนื่องจากคนที่เซียวจิ่งเฉินจัดเตรียมเอาไว้พวกเขาล้วนเป็นผู้มีฝีมือระดับสูง ดังนั้นเย่ชือจะไม่ลงมือกับหลินจงอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้หลินรวนจึงตัดสินใจให้หลินจงกับหลินซิ่วกลับไปยังเมืองชิงโจวอยู่ให้ไกลจากพื้นที่แห่งนี้และตัวนางเช่นนี้แม้ว่าเย่ชือจะบุกเข้ามา นางก็ไม่จำเป็นต้องคอยพะวงพวกเขาและไม่ต้องกังวลว่าเย่ชือจะจับพวกเขามาข่มขู่ตนหรือไม่ หลังจากที่หลินจงกับหลินซิ่วกลับไปแล้วหลินรวนพักรักษาตัวอยู่ในเมืองยู่หลินอีกราวสองสามวันเมื่อร่างกายของนางแข็งแรงขึ้นแล้ว นางจึงย้ายกลับไปอยู่ในหมู่บ้านตระกูลหลิน ช่วงหลายวันมานี้นางเอาแต่คิดถึงเสี่ยวหูและต้าหูที่อยู่ในหุบเขามาโดยตลอด เซียวจิงเฉินกล่าวว่าเขาส่งคนไปสำรวจภูเขาเฉินวูหลายรอบแล้ว ดังนั้นจึงไม่ทราบว่าพวกมันจะได้รับอันตรายหรือไม่ ไหนจะต้นกล้าแตงโมเหล่านั้นอีกตั้งแต่ปลูกจนถึงตอนนี้นับเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วไม่ทราบว่าพวกมันเติบโตเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ดังนั้นนางจำต้องกลับไปหมู่บ้านตระกูลหลิน ก่อนที่หลินจงจะออกเดินทางเขาได้ทิ้งซิ่งเอ๋อและหญิงชราแซ่เถาเอาไว้ที่นี่เพื่อให้พวกเขาดูแลหลินรวน หลินรวนไม่ได้ปฏิเสธอันใดนางพาซิ่งเอ๋อและยายเฒ่าเถารวมถึงลั่วหัวและเฟยซุยผู้คุ้มกันของนางกลับไปยังหมู่บ้านตระกูลหลินด้วย เมื่อมาถึงหมู่บ้านหลินรวนไม่ได้คิดจะพักแต่อย่างใดนางปรึกษากับลั่วหัวและเฟยซุยเพราะนางอยากขึ้นไปบนภูเขา เดิมทีคิดว่าทั้งสองจะห้ามปราม แต่คาดไม่ถึงว่าทั้งสองคนจะพยักหน้าเห็นด้วยโดยไม่ลังเลเลยสักนิด หลินรวนอดไม่ได้ที่จะคิดว่าบางทีพวกเขาอาจจะเห็นนางเป็นเหยื่อล่อ เพราะหากเย่ชือยังคงลอยนวลอยู่แบบนี้อันตรายก็จะคงอยู่ไปตลอดกาลเช่นนี้เซียวจิ่งเฉินคงไม่สบายใจอย่างแน่นอน แต่พอนึกถึงคำเอ่ยที่เหลียงฉือเอ้อเอ่ยในวันนั้นแล้ว นางคิดว่าเซียวจิ่งเฉินไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายถึงเพียงนั้น เหลียงฉือเอ้อกล่าวว่าเซียวจิ่งเฉินลอบส่งคนมาปกป้องนางคำเอ่ยของเหลียงฉือเอ้อเป็นเรื่องจริงหรือโกหกกันแน่ เซียวจิ่งเฉินทราบถึงความสามารถของนางแล้วหากเขาคิดจะจับตาดูนางจริงๆเขาจะส่งองครักษ์เสื้อแพรที่นางเคยพบมาหรือแบบนั้นไม่เท่ากับคิดทำลายความสัมพันธ์กันหรอกหรือ อีกอย่างเหลียงฉือเอ้อก็ไม่มีความจำเป็นใดๆต้องโกหกนางนางเป็นเพียงแค่สามัญชนผู้หนึ่งไม่มีเกียรติยศอันใดให้องครักษ์เสื้อแพรมาโกหก ก่อนหน้านี้อาจเป็นนางที่คิดผิดไปเอง คนอย่างเซียวจิ่งเฉินหากคิดจะใช้นางเป็นเหยื่อล่ออย่างแท้จริงเขาคงจะเอ่ยออกมาอย่างเปิดเผยคงไม่ใช้อุบายซับซ้อนเช่นนี้หรอก หลินรวนคิดไปพลางเดินไปพลางผ่านไปเพียงไม่นานก็มาถึงภูเขาเฉินวู นางไม่ได้ใช้พลังวิเศษมาหลายวันแล้วพอเข้ามาในภูเขานางจึงทำการปลดปล่อยพลังลงกับพื้นธรณีทำให้รากไม้เหล่านั้นเติบโตอย่างบ้าคลั่งอีกครา คราก่อนนางปล่อยพลังลงสู่พื้นธรณี ดังนั้นบัดนี้ภูเขาเฉินวูจึงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ผืนป่าเขียวขจีวัชพืชเจริญงอมดอกไม้ป่าเบ่งบานชูช่อ เมื่อสิ่งแวดล้อมในภูเขาดีขึ้นสัตว์ป่าก็ย่อมมีมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมาบนภูเขาครึ่งเดือนเห็นได้ชัดว่าบรรยากาศบนภูเขามีสีสันขึ้นมากนัก หลินหรวนไม่ทราบว่าบัดนี้ต้าหูและเสี่ยวหูเป็นอย่างไรบ้างและไม่ทราบว่าพวกมันยังอยู่ในภูเขาหรือไม่ ดังนั้นนางจึงใช้พลังวิเศษให้ฝูงนกช่วยออกตามหา จากนั้นก็พาลั่วหัวและเฟยซุยไปยังหุบเขาน้ำพุร้อน บัดนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนหกอุณหภูมิในหุบเขาน้ำพุร้อนจึงค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากเพียงแค่ยืนอยู่หน้าหุบเขาก็ทำให้ผู้ที่มาเยือนสัมผัสได้ถึงความร้อน หลินรวนอดทนกับไอความร้อนแล้วเดินเข้าไปสำรวจในหุบเขา เพราะไม่มีผู้ใดคอยดูแลเมล็ดพันธุ์ที่หลินรวนปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้จึงตกตายไปกว่าครึ่งเหลือเพียงต้นกล้าที่แห้งเหี่ยวจำนวนหนึ่งที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ หลินรวนอดทนกับความร้อนขุดต้นกล้าเหี่ยวแห้งเหล่านั้นออกมาแล้วนำไปวางไว้นอกหุบเขา ส่วนสถานการณ์ทางด้านป่าผลไม้ยังดีอยู่ แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงถึง สี่สิบ องศาทว่าต้นผลไม้กลับไม่ได้รับผลกระทบเท่าใดนัก เพราะในผืนดินมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นต้นผลไม้เหล่านี้จึงเจริญเติบโตได้ตามปกติ หลินรวนกังวลว่าพวกมันจะได้รับผลกระทบไปด้วย ดังนั้นนางจึงใช้พลังวิเศษทำให้รากของพวกมันหยั่งลึกลงไปยิ่งกว่าเดิม เมื่อเดินออกมาจากหุบเขานางได้ยินเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวมาแต่ไกล ในหุบเขามีอุณหภูมิสูงจนเกินไปพวกนกไม่สามารถเข้าไปได้ หลังจากนกเหล่านั้นรายงานจบหลินรวนถึงได้ทราบว่าต้าหูกับเสี่ยวหูพักอยู่ที่ใด พวกมันย้ายไปพักที่ริมสนามชั่วคราวที่นั่นอากาศค่อนข้างเย็นแต่อยู่ไกลจากหุบเขาน้ำพุร้อนพอสมควร ดังนั้นต้าหูกับเสี่ยวหูจึงไม่ทราบว่านางขึ้นมาในหุบเขา ข้างกายของนางมีผู้อื่นติดตามมาด้วย ดังนั้นหลินรวนจึงไม่ได้ไปพบพวกมัน เมื่อทราบว่าพวกมันยังคงปลอดภัยดี นางจึงนำต้นกล้าที่ลงมือขุดเมื่อครู่ลงไปจากภูเขา เมื่อกลับมาถึงบ้านหลินรวนปลูกพวกมันลงไปยังที่ว่างหน้าประตู เพราะในสวนหลังบ้านไม่มีที่ว่างเหลือแล้ว ดังนั้นจึงทำได้เพียงปลูกพวกมันเอาไว้ตรงนี้ หลังจากปลูกต้นกล้าที่เหี่ยวแห้งเหล่านั้นเสร็จแล้ว นางเดินไปดูต้นกล้าแตงโมที่สวนหลังบ้าน ต้นกล้าแตงโมเติบโตได้เป็นอย่างดีพวกมันถูกแบ่งไปปลูกในหลายๆกระถางคาดว่าป้าโจคงช่วยย้ายต้นกล้าแตงโมให้แก่นาง แตงโมเติบโตอย่างรวดเร็วผ่านไปแค่หนึ่งเดือนบนเถาแตงโมก็มีดอกออกมาให้เห็นแล้ว ด้วยความรู้ด้านการเกษตรที่ย่ำแย่ของนางหลินหรวนไม่ได้คิดจะผสมเกสรด้วยตนเองเพราะกลัวว่าตนเองจะผสมเกสรตัวเมียกับเกสรตัวผู้ผิดไป ดังนั้นนางจึงใช้พลังวิเศษเรียกผึ้งมาหลังจากให้พวกมันเก็บเกี่ยวน้ำหวานบนดอกแตงโมแล้ว นางจึงขอให้พวกมันช่วยผสมเกสรให้ด้วย หากไม่มีอันใดผิดปกติอีกไม่กี่วันบนเถาแตงโมเหล่านี้คงจะมีผลแตงโมผลน้อยๆออกมาให้เห็นแล้ว พอนึกถึงรสชาติหอมหวานของแตงโมหลินหรวนก็อดที่จะกลืนน้ำลายไม่ได้ นางไม่ได้กินแตงโมมาหลายปีแล้ว ดังนั้นจึงตั้งตารอคอยอย่างถึงที่สุดหากไม่มีผู้ใดคอยติดตามนางเช่นนี้นางคงใช้พลังวิเศษกระตุ้นพวกมันไปแล้ว บัดนี้สิ่งที่นางทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือปลอบใจตนเองบอกให้ตนเองอดทนเอาไว้แตงโมก็เป็นพืชที่โตไวอย่างมากอีกแค่เดือนกว่าๆก็คงจะได้กินมันแล้ว ดังนั้นหลินหรวนจึงลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่แปลงมันหวาน เถามันหวานเขียวขจีใบก่อตัวหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งแปลง หลินหรวนพับแขนเสื้อขึ้นหมายจะเข้าไปเก็บยอดมันหวานในแปลงด้วยตนเองพอยายเฒ่าเถาเห็นดังนั้นนางจึงรีบเดินมาเอ่ยว่านายหญิงใหญ่ไปพักผ่อนก่อนเถิดเจ้ากะประเดี๋ยวบ่าวจะจัดการให้ท่านเอง ดังนั้นหลินหรวนจึงตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเอาแบบนั้นก็ได้เจ้าเข้าไปเด็ดยอดอ่อนของมันหวานมาอีกประเดี๋ยวข้าจะนำไปทำอาหาร ยายเฒ่าเถาจ้องมองแปลงมันหวานด้วยสีหน้างุนงงนายหญิงใหญ่นี่คือผักอันใดกันเหตุใดข้าน้อยถึงไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเจ้าคะ หลินรวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มเป็นผักต่างถิ่นชนิดหนึ่งข้าปลูกเอาไว้กินเป็นอาหารไม่คาดคิดว่าจะเติบโตได้ดีถึงเพียงนี้ ยายเฒ่าเถาพยักหน้าเข้าใจถึงว่าข้าน้อยอายุปูนนี้แล้วแต่กลับไม่เคยเห็นผักชนิดนี้มาก่อน ในขณะที่เอ่ยนางเดินเข้าไปในแปลงมันหวานแล้วเก็บยอดอ่อนตามที่หลินรวนต้องการ ผ่านไปไม่นานยายเฒ่าเถาก็ได้ยอดมันหวานมาหนึ่งกำมือ